ลูก ได้เวลาไหนนะ
ได้เวลาเก็บสลาม
โอเคอ่าโอเค
แล้วก็ปิดฝา
เก็บเข้ากล่องเล่นเสร็จแล้วต้องรู้จัก
เก็บสลาม
ครับ เข้าใน
ข้างในข้างใน
กล่องแล้วลูก เข้าในกล่องให้เรียบร้อยใช่ไหมครับ
ได้กับสีเหลือง
อ๋อสีเหลือง what is color
ช่อง yellow
yellow
ก็จะทำเป็น
เล่นเสร็จแล้วให้รู้จักเก็บให้เรียบร้อย
ขอ
เข้าที่ ใช่ไหมลูก ต้อง โอ้ย เข้าที่ให้เปลี่ยนระ
เปียบ
เบียบ
แล้วก็ปิดฝา
ปิดฝาด้วยใช่ไหมครับ
ได้
เออสีอ่า what is color
Purple
purple
เพิ่งดูดิยายมันไหลลงไปเองอะ
หืม
ยายไหลลงไปมัน
น้ำหนักแรงดึงดูดใช่ไหมฮะ ข้างบนมันหนักแล้วมันนิ่มมันก็จะดันลงไปเรื่อยๆ
นั่นแหละ
แรงดันอากาศข้างนอกมันมาก มันก็ดันวัตถุลงไป What is color?
ว่าย
Okay, very good.
ใส่ช่องสีเขียวดูดิ มันเป็นงู
ว้า มันเป็นอะไรครับ
งู
งู What is color?
ยายเก็บฝาขึ้นมาหน่อยยายเก็บฝาขึ้นมาหน่อย
พูดใหม่สิ
ยายครับเก็บขึ้นฝาขึ้นมาหน่อยยายดูดิทำเป็นงูยักษ์เลย
ว้าว
กลัว
งูอ่ะงูภาษาอังกฤษอะไรนะสะอะไรนะสะ
Snake
snake โอ้ very good snake อ่า
Snake
snake มีสีอะไรนั่นน่ะเมื่อกี้
สี
สี
โอ้โหทำเป็นหมาเลยอ่ะ
What is color?
หมา ห้าเมื่อไหร่ลงไปอีกนะดูดิคนหนึ่ง
นั่นน่ะ อากาศข้างนอกมันมีเยอะกว่าข้างในกล่องใช่ไหมลูก
ใช่
มันก็เลยดันสลัมลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
เกิดแรงดันนะคะ อากาศข้างนอกนะคะ มากกว่าในกระป๋องในกล่องนะคะ มันก็จะดันนะคะ วัตถุลงไป
แล้วถ้า ถ้าถ้าเราถ้าเราถ้าถ้าเราใช้สีฟ้าสีอ่ะ
ใส่ปิดฝาให้ตรงกล่องเลยนะคะ
ถ้าถ้าเราใส่ผิดเนี่ยแบบนี้อ่ะ
เนาะใส่ถูกหรือผิดนี่แบบเนี้ย
ฮะนี่
ใส่ถูกไหมแบบนี้
นี่ นี่
ใส่ถูกไหมแบบนี้ลูก
นี่
ใส่ถูกไหมแบบเนี้ย
ไม่ถูก
ไม่ถูก แล้วดีไหมล่ะไม่ถูกอ่ะ
ไม่ถูก
ไม่ถูกเราก็ต้องเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่เอาเปลี่ยนยังไงเปลี่ยนใหม่สิ ใส่ให้ถูกต้องตามสีของมัน ถูกก็ยังโอเค
ว้าว
very good โอเค
ย่าปิดให้หน่อย
ครับ
เซล
โอเค ใส่ให้ถูกสีนะครับ
ยายปิดให้แน่นๆ
ครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บาย บาย